สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคน มาจ้ามามื้อนี้มากินยำกุ้งจ้ากุ้งแช่น้ำปลาน่ะจ้าแต่ว่านี่ก็เอิ้นแต่กุ้งราดพริกกันแล้วกันจ้า เป็นตาแซ่บบ่ กุ้งราดพริก น้ำจิ้มตำเองจ้าใส่ปลาร้าน้ำใส่ปลาร้าน้ำนิดหน่อย แซ่บถึงใจ คือว่าจิ้มเผ็ดเผ็ดรสเด็ด จาก คนไก่บ้านจ้ะ <laughs> มาจากพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ มีเรื่องเรื่องสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะจ๊ะเนาะแล้วก็เป็นจังไดล่ะก็เอิ้นเป็นอุทาหรณ์ มีไอ้พี่คนหนึ่งเพิ่นส่งข้อความมาหาเนาะจ๊ะเนาะเพิ่นบอกว่า ไอ้น้องรู้จักกับผู้ชายคนนี้บ่ก็เลยว่าเออก็รู้นะ ก็เป็นหมู่กันอยู่ในเฟซแต่ว่าก็ บ่มีหยังดอกคุยกัน แล้วพี่เขาก็เลยส่งข้อความของเพิ่นล่ะจ้ะมาให้เบิ่งก็เลยว่าเออมันก็แม่นมันก็เข้าข่ายอยู่เพราะว่าเฮาก็คิดอยู่ว่า คนดีๆที่ไหนเขาจะมารู้จักเขาจะมารู้จักกับคนที่มีครอบครัวแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าอันนี้ก็รู้ก็รู้โตอยู่ดอก เพราะว่าก็เจอมาหลายก็ระวังอยู่ ค่าอยู่ยายวาดบ่เคย ถูกหลอกเรื่องหมู่นี้เพราะว่าก็ต้องรู้ทันจ้ะ เฮาเฮาอยู่จั่งซี้คนที่จักรู้จักเฮาก็มีตั้งแต่หวังผลประโยชน์เนาะจ้ะเนาะถ้าบ่แม่นพี่แม่นน้องเฮาก็ได้ถ้ามันแอดเฮาเข้ามาถ้ารู้ว่าเฮามีครอบครัวแล้วยังแอดมายังมาคุยอยู่นี่ก็แสดงว่าเขาก็ต้องมีจุดหมายของเขาเนาะจ้ะพี่เพิ่นก็แอดมาเพิ่นก็ พี่คนที่เพิ่นถูกนะเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็รู้จักกันกับ กับคนที่เฮาคุยนำนั่นล่ะแต่ว่าก็บ่ได้คุยในแง่ในเชิงแบบชู้สาวอิหยังกับเขาดอกจ้ะ ก็คุยแบบว่าเออเป็นหมู่เป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องกันก็แล้วกัน เขาก็เออแต่ว่า ก็บ่ได้ ไปเสียรู้อิหยังเขาดอกจ้ะเพราะว่าเฮาก็รู้เฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องไอ้ระวังเฮานำเพราะว่าเฮาเป็นเฮาเฮามาอยู่จั่งซี้ บางคนเขาไปเบิ่งแค่โปรไฟล์เฮาเขาก็อยาก รู้จักเพราะหยังเขาเขามีจุดหมายค่ะ พ่อแม่พี่น้องเขามีจุดหมายเด้อจ้ะเด้อถ้ามันมีรุ่นน้องๆที่เพิ่นเบิ่งอยู่ก็ก็อยากเตือนสติอยากเตือนแบบว่า อยากเว้าเป็นอุทาหรณ์ให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ก็คนส่วนหลายก็มันบ่แม่นตั้งแต่คนไทยหลอกกันดอกจ้ะ พวก พวกนิโกพวกซุมดำๆ <laughs> ก็หลอกกันคือกันก็เป็นแบบเฮ็ดเฟซปลอมเข้ามาแล้วก็มาทักเฮา ว่ามีเงินส่ำนั้นส่ำนี้สิโอนเข้าธนาคารคุยคุยนำเฮาพอสองสามเที่ยดอกจ้ะก็เว้าเรื่องเงิน อันนี้ถ้ามันมาแบบนี้ก็คือ ถ้าเบิ่งโปรไฟล์แล้วถ้าโปรไฟล์หวงแต่เฮ็ดขึ้นมาหรือว่า เฮ็ดมาแต่หลายปีแต่บ่มีรูปลงโปรไฟล์บ่มีหยังเอาตั้งแต่รูปของเขาก๊อปมาลงน่ะ แม่นแล้วจ้ะเข้าทางแล้ว เป็นเมียฝรั่งเนาะจ้ะเนาะโอ้ยซั่วสิได้มาอยู่ส่ำนี้จะมาตั๋วมาต้มกันเถอะจ้า แต่เหลือโตนซาด ผู้ใดก็ มาเป็นเมียฝรั่งก็แบบว่ามันส่วนหลาย มันก็บ่ได้มาจากความฮักก่อนดอกจ้าส่วนหลายเนาะนอกจากคนที่เพิ่นสิโชคดีอีหลีจั่งสิมาจากความฮักจั่งสิมาแต่งงานกัน ถ้ารุ่นเฮาน่ะก็คือว่ารุ่นยายวาด <laughs> สมัยแต่กี้ก็ยี่สิบห้าปีที่แล้วเอา ตัดสินใจเอากับฝรั่งญ้อนหยังหนึ่งเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเก่าเอามาจักเขาสิฮักเฮาจริงหรือบ่จริงหรือเขาสิต้มสิตั๋วเฮาก็ต้องมาเสี่ยงก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยังค่อยยังค่อยสิรู้ว่าเขาฮักเฮาหรือหรือบ่ถ้าโชคดีก็ถือคนดีไปจ้ะถ้าโชคบ่ดีก็ถือก็คือถือคนที่เขาหลอกต้มเฮาเนาะจ้ะเนาะก็อยากเตือนสติแหน่ถ้าสิมาตั๋วผู้หญิงไทยก็อย่าเฮ็ดเถอะจ้ะแต่ว่าก็สิเว้ามื้อรุ่นสิมาเว้าเรื่องเป็นมาได้มาอยู่เบลเยียมนี่ได้มาอยู่จั่งใดเนาะจ้ะเนาะแต่กี้ว่าสิให้มันครบร้อยไลค์เอ้ยร้อยซับก่อนก็บ่ต้องถึงร้อยซับดอกจ้ะก็บ่เป็นหยังก็สิมาเว้าได้เห็นเห็นพี่คนนั้นเพิ่นส่งไอ้เห็นพี่เพิ่นส่งไอ้ข้อความมาแล้วก็เลยว่าเออ แบบนี้ก็มีเนาะแต่ว่าก็บ่แม่นเชื่อเพิ่นเลยจ้ะเพิ่นก็มีเพิ่นก็มีหลักฐานมีหยังเพิ่นก็ส่งมาให้เราเบิ่งคือกันเฮาก็อ่านก็เบิ่งเออก็เลยรู้จักก็เลยว่าเออก็น่าเห็นใจเลาอยู่พี่ก็ได้ ผู้ชายก็ถ้าคิดสิเฮ็ดก็ก็อย่าเฮ็ดเถอะจ้ามันน่าทุเรศบ่แม่นหยังดอก มันน่าทุเรศมากๆเลยผู้ชายที่สิมาตั๋วเอาเงินผู้หญิงนี่ โดยเฉพาะคนที่เป็นเมียฝรั่งนะจ๊ะเนาะอย่ามาตั๋วนำเขาเถาะซั่วเขาเฮ็ดงานสิได้นะพี่น้องซั่วเขาสิเก็บได้แต่ละบาทแต่ละสลึงอย่าสิมาตั๋วกันเถาะถ้าสิตั๋วนั้นก็คือ ลงทุนเฮ็ดงานดีกว่าจ้ะมื้อละ สองสามร้อย ก็ยังมีศักดิ์ศรีกว่าที่สิมาตั๋วผู้หญิงกินแม่นบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเหลือตนซาดบ่แม่นหยังดอกเหลือตนซาดพี่เลาพี่เพิ่นไอ้ส่งข้อความมาเพิ่นก็เว้าสู่ฟัง แต่ว่าก็เลยคิดว่าเออก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะผู้ใดเคยถูกก็ช่วยช่วยเตือนช่วยหยังกันก็ดีจ้ะเพราะว่าคนผู้หญิงผู้หญิงไทยคือกันแล้วก็หัวอกของเมียฝรั่งเนาะจ้ะเนาะก็เฮาก็บ่คิดว่าผู้ใดสิมาต้มมาตั๋วเฮาดอก แต่ว่าสำหรับยายวาดแล้วน่ะตั๋วบ่ได้ดอกจ้าบ่มีเงินให้ <laughs> แต่เงินเจ้าของสิใช้ก็หายากอยู่ <laughs> ยายวาดทำงานชาวเกาะจ้ะยายวาดทำงานชาวชาวเกาะ ถ้าสิมาเฮ็ดทำทำงานชาวเกาะต่อน่ะบ่ต้องมาเกาะจ้ะ <laughs> บ่ต้องบ่ต้องมาเป็น เพราะว่าบ่รับพนักงานจ้ะชาวเกาะบ่เอา <laughs> แต่เจ้าของเกาะก็พอแล้วจ้ะ <laughs> โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวกินกันซะก่อนยังค่อยคุยกันเนาะจ้ะเนาะโอ้ยมาจ้ะเดี๋ยวซิมซิมซิมก่อนคำแรกยังเอาเข้าคำใหญ่บ่ได้จ้ะมันสิเข้าปากบ่หลมปากยังน้อยๆอยู่ <laughs> อืมแซ่บกุ้งผ่าครึ่ง อืมคือแบบผักนอกจ้ะเก็บมาตั้งแต่ทาง อันนี้มันสะระแหน่กระเทียมมาแตะสวน ขิงซื้อเขามา ใบชะพูผักอีเลิศจ้ะอันนี้กับผักกาดแก้ว อันนี้มันผักแพรวเอามาแตะสวนพ่อพี่น้องมาจ้ะมาใบกระเทียม มามาจ้ะมามาแซ่บน้องกันโอ้แซ่บคักแซ่บคักกินแล้วค่อยฝอยจ้ะถ้าอยากฝอยแต่มื้อนี้คลิปก็สิยาวแหน่จักหน่อยเด้อพ่อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าฝอยฝอยไปนำกินไปนำเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าตามที่แฟนครับ <laughs> ตามที่พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะจ้ะเนาะเพื่อนทางบ้านเพิ่นติดตามมาเพิ่นแนะนำมาก็สิเว้าสู่ฟังซะดอกเพราะว่าตอนแรกว่าสิได้ร้อยซับก่อนบ่ต้องถึงร้อยซับดอกจ้ะสิเว้าเป็นเป็นอุทาหรณ์เอาอูสิเว้าเป็นอุทาหรณ์ให้รุ่นน้องๆเนาะจ้ะเนาะผู้เพิ่นสิไป ผู้เพิ่นสิคิดว่าสิไปเอาผัวฝรั่งหรือว่าไปจั่งซี้จ้ะอืมลืมเอิ้นฝรั่งอีกแล้วเอิ้นก่อน Hello everyone. <laughs> Come join me eating. Today is uh shrimp <laughs> shrimp with spicy sauce and vegetable is so many. This is ginger, garlic, peppermint, ice salad แม่นบ่ <laughs> ภาษาเนเธอร์แลนด์ asperge จ้ะแซ่บไหมจ้ะเนาะ อันนี้ผักแพรวภาษาอังกฤษจะสิว่าจังไหนแต่ว่าเห็นเขาเขียนใส่ในกล่องเวลาไปซื้อเขาบอกว่า Thai coriander ว่าซั่นจ้ะ ห่อจ้ะห่อ อืม ห่อกุ้งใบชะพู ลองลองจ้ะ แซ่บอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าสิห่อน่ะต้องตัดจ้ะตัด <coughs> แฟนคลับจ้ะ <laughs> แฟนคลับฝรั่งสองคนจะฟังบ่รู้เรื่องรู้เรื่องบ่รู้เรื่องนะจ๊ะเนาะแต่ว่าเพิ่นติดตาม <laughs> จินเจอร์ใส่เลยจ้ะ ผักแพรวบ่ต้องไปใส่ดอกมันสิคำใหญ่ว่ามันสิเข้าปากบ่ลง <laughs> อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ ก็มีดูอยู่จ้ะ ที่แบบ <coughs> แอดเฮาเป็นหมู่แล้ว ส่งข้อความ inbox มาเลยน่ะ นั่นล่ะอันตรายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พวกที่เฟซปลอมก็หลาย ซ้ำพ่อบ่อยากรับปานใดเด้อจ้ะถ้าบ่รู้จักมานำ ถ้าเปิดเบิ่งโปรไฟล์แล้วบ่มี รู้จักพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮา ก็บ่อยากรับปานใดเด้อจ้ะ คุยกับพี่ลองมื้อเช้านี่ก็เหลือต้นสั้นเนาะจ้ะเนาะ ผู้มาตั๋วก็จะแม่นตั๋วคักตั๋วแน่ ถ้าคิดสิมาตั๋ว ก็ให้คิดเห็นเขาซะก่อนจ้ะว่าเขาหาเงินมาซั่วสิได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าคิดสิตั๋วยายวาดบ่ต้องมาตั๋วดอกจ้าเสียเวลา unfriend ไปเลย บ่แม่นหยังบ่มีเงินหาย อืมผักกาดห่อผักกาด <laughs> ห่อจ้ะ เผ็ดนำหยังบ่ติ ขิงแหน่กระเทียมแหน่ เปปเปอร์มินต์พร้อม ผักสะระแหน่จ้ะผักสะระแหน่ ลืม ห่อ อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด็ดมาแล้วก็กินซะก่อน อืม ถ้าคนที่เบิ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าสงสัยว่าเอ้ยมันผู้ใด ก็ ก็ inbox มาถามได้จ้ะ inbox ทางถ้ารู้จัก Facebook เจ๊วาดก็ inbox มาถามได้หรือบ่ซั้นก็เม้นกันมาจ้ะ เดี๋ยว ก็แต่ว่าเห็นเห็นว่าเป็นหมู่กับไทบ้านหนองโนนสะอาดอยู่เด้อจ้ะเด้อ ผู้ เห็นเป็นหมู่กับไอ้ผู้หญิงไทบ้านโนนสะอาด แต่ว่าระวังหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่านางสิหาตั้งแต่เมียฝรั่งเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย นางสิหาตั้งแต่โปรไฟล์ของเมียฝรั่ง อย่าไปหลงเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เงินทองเฮาซั่วสิหามาได้ เอามาให้ลูกให้เต้าเฮาดีกว่า ซอยพี่ซอยน้องเพราะว่ายังไข้ดีไข้กว่าให้เขาถือถือเขาหลอกเนาะจ้ะเนาะ ฮักแท้บ่มีดอกจ้ะ ฮักแท้สำหรับผู้ชายที่สิมามักเมียฝรั่งน่ะ หาหน่อยจ้ะถ้าเป็นผู้ชายไทย เห็นตั้งแต่เขาออกโทรทัศน์เนาะพี่น้องเนาะอืมเจ้านั้นมันเป็นตัวพริตตี้น่ะ บัดนี้มาเจอกับเจ้าของ มาเจอกับเจ้าของยังรู้จักว่าเออ ไอ้ที่เฮาคิดๆอยู่นี่มันแม่นเป็นความจริงตัวนี่ เผ็ด อืม แซ่บครับ กุ้งกับพาเป็นสอง สองซีก ตัวผ้าเผ็ดก็มันผักแพรวแล้วจ้ะ ตัวเผ็ดตืม อืม พอดีอิ่ม <coughs> พอดีอิ่มจ้ะพ่อพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ จ้าจ้าพ่อแม่พี่น้อง แบบรุ่นน้องรุ่นหยังก็ฝากไว้เนาะจ้ะน้องได้ก็ฝากไว้เนาะจ้ะเนาะ รุ่นน้องเดี๋ยวคลิปหน้า ก็สิมาเว้าประสบการณ์ให้ฟังอย่างเพราะว่า สิได้เป็นอุทาหรณ์ สำหรับรุ่นน้องที่เพิ่น กำลังสนใจอยากมีสายฝอเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอันนี้คือเจอเจอกับเจ้าของพี่น้องเจอกับเจ้าของ แบบโดนมาหลายเทื่อแล้ว บ่แม่นเทื่อนี้เทื่อเดียวแต่ว่าเทื่อนี้ก็ ก็สงสัยแต่ว่าแฮ่งยังบ่ทันได้เว้าเพราะว่าเห็นเป็นคนเห็นเป็นคนไทย ก็บอกว่าคบกันเป็นพี่เป็นน้องกันไป เว้านำกันนัวหัวม่วนก็บ่ค่อยได้แชตได้หยังกับเขาดอกจ้ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่า บ่รู้สิแชตไปกับเขาเพื่ออิหยังเพราะว่าเราก็มีครอบครัวอยู่แล้ว ถ้ามาเว้าเชิงแบบว่า ชู้สาวอิหยังจั่งซี้ก็คือตัดออกเลยจ้ะเพราะว่า บ่บ่อยากเฮ็ดอิหยังให้ครอบครัวเราแตกร้าวบ่อยากเอาอิหยังเข้ามาใส่ในชีวิตให้มันปวดสมองเนาะจ้ะเนาะตั้งแต่อยู่กับลูกกับผัวก็ปวดหัวแล้วเด้อจ้ะผัวแฮ่ง แม้แต่อยู่นำผัวยังปวดหัวแรงค่ะ ผัวคนเดียวก็ บ่เอามาสองสามดอก <laughs> แต่ว่าถ้าสิคบไผหรือว่ารับแอดเป็นหมู่มา เขาแอดมาเรารับเป็นหมู่เราก็เบิ่งดีๆเนาะจ้ะเนาะรุ่นน้องรุ่นหยังแต่ว่าก็ขอเตือนแหน่จ้ะเพราะว่ารู้จักกันอยู่เพราะว่าก็บ่รู้ว่าเขามาใหม่ใดกันดอก เห็นเขาก็เป็นหมู่กันกับไทบ้านเราอยู่เนาะจ้ะเนาะก็เลยรับ ก็เลยรับพอรับมาแล้ว คนที่เพิ่นมาเตือนน่ะ เพิ่นเป็นคนร้อยเอ็ดพู้นเด้อจ้ะ เลาถูกตั๋ว เลาถูกตั๋วเลาก็เสียเงินเสียทองทองสองบาทก็ ก็เอาให้เขา หนึ่งคือ เมียฝรั่งเนาะจ้ะเนาะส่วนหลายเราก็อยากมีหมู่มีพวก มีหมู่มีพวกคุยบ่แม่นว่าเราอยาก ไปเสียเงินเสียหยังบ่แม่นว่าเราลนหาที่ดอกพ่อแม่พี่น้องเราคุยกับเขาก็เพราะว่า หนึ่งเราอยากมีหมู่มีพวกเราก็ถือเห็นว่าเป็นคนไทยนำกัน พอคุยกันเว้านัวหัวม่วน แต่ว่าถ้าสิมาใหม่นี้ก็อย่าเฮ็ดกันเถาะจ้าเหลือโตนชาติ ถ้าสิมาตั๋วผู้หญิงน่ะ เฮ็ดเถาะเหลือโตนชาติผู้หญิงเนาะจ้ะเนาะ หั้นล่ะพ่อแม่พี่น้องฝากไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าสู่ฟังจ้ะ สิมาเว้าสู่ฟังว่าชีวิตสั่วสิมาอยู่จั่งซี้มันเป็นจั่งใดแหน่ มันลำบากส่ำใด สั่วเราสิได้มาอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ละ เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามด้วยจ้ะเด้อ ก็ สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า